สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในชั่วโมงเรียนของครูโอสอนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องของการลบ โดยใช้การนับต่อใช่ไหมคะ การลบมีหลายวิธี ไม่ว่าจะลบโดยใช้เส้นจำนวน โดยใช้การนับต่อ วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆมาเรียนการลบจำนวนสามจำนวนค่ะเด็กๆ การลบจำนวนสามจำนวนจะเป็นยังไงนั้น ไปพร้อมกับครูโอเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นสัตว์ไหมลูก น่าจะไปเที่ยวที่ไหนคะสถานการณ์นี้ ไปเที่ยวสวนสัตว์เนาะเด็กๆ ในการเที่ยวสวนสัตว์เด็กๆจะได้นั่งรถรางใช่ไหมคะ ในโจทย์นี้บอกว่ามีเด็กๆที่นั่งรถราง สิบเอ็ด คน รถรางก็วิ่งไป รถรางไปจอดที่สวนยีราฟค่ะเด็กๆ มีเด็กลงไปหกคนค่ะ แล้วรถรางก็วิ่งต่อไปอีกค่ะ ไปจอดที่สวนสิงโต มีเด็กลงจากรถไปอีกสี่คนค่ะลูก เด็กเหลืออยู่บนรถกี่คนคะ เด็กๆสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีไหนลูก วิธีลบ เพราะคิดว่าจำนวนจะมากขึ้นหรือน้อยลงคะ น้อยลงแน่นอนถูกไหมคะ ดังนั้น ถ้าเราหาคำตอบได้โดยวิธีการลบ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ด้วย สิบเอ็ด ลบด้วยหก ลบด้วยสี่ เท่ากับช่องว่าง หรืออ่านว่า สิบเอ็ด ลบ ลบด้วยหก ลบด้วยสี่ เท่ากับจำนวนใด เราจะเรียก สิบเอ็ด ว่าตัวตั้งค่ะเด็กๆ หก เป็นตัวลบตัวที่หนึ่งค่ะ และ สี่ เป็นตัวลบตัวที่สองค่ะเด็กๆ สิบเอ็ด ตัวตั้ง หก ตัวลบตัวที่หนึ่ง สี่ ตัวลบตัวที่สอง การลบจำนวนสามจำนวนเป็นยังไงนั้น เรามาดูว่าครูโอลบคู่แรกก่อนนะคะ ครูโอเอา สิบ สิบเอ็ด คือเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว ครูโอเอา สิบเอ็ด ตั้งลบด้วยหก ซึ่งเป็นตัวลบตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้การนับต่อในการหาผลลบของ สิบเอ็ด ลบด้วยหกนะลูก คือนับต่อจาก หก ให้ถึง สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้ว นับพร้อมกับครูโอเลยนะคะ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เท่าไหร่คะลูก ห้าใช่ไหมคะ เราจะได้ว่า สิบเอ็ด ลบด้วยหกเหลือห้า แล้วห้าก็ไปลบด้วยสี่ค่ะ ห้า ลบด้วยสี่ค่ะ ก็สี่ นับเพิ่มต่อจากสี่ให้ถึงห้า สี่แล้วห้า ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ได้คำตอบเท่ากับหนึ่ง นี่คือวิธีแรกนะคะ ครูโอใช้ สิบเอ็ด เป็นตัวตั้งลบด้วยหก ตัวลบตัวที่หนึ่งก่อน ได้ผลลบคือห้า แล้วไปลบด้วยสี่ คือตัวลบตัวที่สองค่ะ ได้คำตอบเท่ากับหนึ่ง ทีนี้ในโจทย์ลักษณะเดียวกัน ครูโอเปลี่ยนใหม่ เอา สิบเอ็ด ลบด้วยตัวลบตัวที่สองคือสี่ค่ะเด็กๆ หาคำหาผลลบของ สิบเอ็ด ลบด้วยสี่ยังไงนะคะ อ่า นับต่อจากสี่ให้ถึง สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วนับเลยนะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด กี่นิ้วที่เด็กๆ ปล่อยออกมาคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ลบด้วยสี่ เหลือเจ็ด แล้วไปลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่งค่ะ เจ็ด ลบด้วยหกค่ะเด็กๆ นับต่อจากหกให้ถึงเจ็ดค่ะ หกแล้ว เจ็ด กี่นิ้วคะเด็กๆ หนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่ากับหนึ่ง เพราะจากการสังเกตตัวนี้นะคะ บรรทัดแรกหรือกรอบแรกสีเขียวตัวแรกที่ครูโอลบเอา สิบหก ลบด้วย เอ้ย โทษทีค่ะ สิบเอ็ด ลบด้วยหก เป็นตัวลบตัวที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยมาลบตัวที่สอง ส่วนวิธีทำที่สองครูโอ เอาตัวตั้งลบด้วยตัวลบตัวที่สอง แล้วค่อยมาลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้คำตอบเท่ากันไหมลูก ได้คำตอบเหมือนกันหรือเท่ากันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่งก่อน หรือตัวลบตัวที่สองก่อน คำตอบสุดท้ายก็จะได้เท่ากันค่ะ ไปดูโจทย์ต่อไป สิบห้า ลบด้วยเจ็ด ลบด้วยห้าค่ะ ครูโอจับคู่แรกก่อนก็คือเอา สิบห้า ลบด้วยเจ็ด เด็กๆนับต่อยังไงคะ เจ็ด นับต่อให้ถึง สิบห้า ใช่ไหมลูก เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กี่นิ้วคะลูก แปด นิ้ว เพราะฉะนั้นได้ แปด ลบด้วยตัวลบตัวที่สองคือห้า นับเพิ่มต่อจากห้าถึงแปดค่ะลูก ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เท่าไหร่คะคำตอบ ได้เท่ากับสามใช่ไหมคะ นี่คือวิธีที่หนึ่ง ไปดูวิธีที่สอง ครูโอเอา สิบห้า เป็นตัวตั้ง ลบด้วยห้า ตัวลบตัวที่สองนะคะ ห้า นับเพิ่มต่อจากห้าให้ถึงสิบห้าค่ะเด็กๆ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กี่นิ้วคะเด็กๆ สิบนิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นได้เท่ากับ สิบ แล้วก็ลบด้วยตัวลบตัวที่สองคือ เจ็ด หาคำตอบได้โดยวิธีไหนคะ เยี่ยม หลายคนตอบครูโอได้ นับเพิ่มต่อจาก เจ็ด ให้ถึง สิบ ใช่ไหมลูก พร้อมกันแล้วนะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ ได้เท่าไหร่คะ สาม เพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่า ไม่ว่าจะลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยลบด้วยตัวลบตัวที่สอง หรือลบด้วยตัวลบตัวที่สองก่อน แล้วค่อยมาลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่ง ได้คำตอบก็จะได้ก็จะได้คำตอบเหมือนกันค่ะ การลบจำนวนสามจำนวน ไม่ว่าจะนำตัวตั้งลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยลบด้วยตัวลบตัวที่สอง หรือลบนำตัวตั้งลบด้วยตัวลบตัวที่สองก่อน แล้วค่อยลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่ง ผลลบจะได้เท่ากันค่ะเด็กๆ ผ่านมาสองตัวอย่างเมื่อกี้แล้ว ครูโอทำให้ดูว่าเลือกลบตัวที่หนึ่งก่อน หรือเลือกลบตัวที่สองก่อนก็ได้ แต่ต้องลบไปสองครั้งถูกไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูโจทย์นี้ค่ะ สิบสอง ลบด้วยเจ็ด ลบด้วยสาม เท่ากับจำนวนใด ตรงนี้ตรงช่องว่างครูโอจับคู่ มาดูว่าครูโอทำไมถึงต้องลบด้วยเจ็ด ครูโอมองว่า สิบสอง ลบด้วยเจ็ด หาคำตอบได้ง่าย เพราะอะไรคะ หาตรงนี้โดยการนับเพิ่มต่อจากเจ็ดให้ถึงสิบสองใช่ไหมลูก พร้อมกันแล้วไปเลยนะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กี่นิ้วคะลูก ห้า นิ้ว เพราะฉะนั้นเติมตรงนี้เป็นเลขห้า ผลลบของ สิบสอง ลบด้วยเจ็ด แล้วก็มาลบด้วยสาม ซึ่งสามตัวนี้คือตัวลบตัวที่สอง ห้า ลบด้วยสาม ได้คำตอบเท่าไหร่คะ นับเพิ่มต่อจากสามให้ถึงห้า สามแล้ว สี่ ห้า กี่นิ้วคะลูก สองนิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่ากับสองค่ะเด็กๆ ง่ายไหม ง่ายมากใช่ไหมคะ ไปดูตัวอย่างถัดไป ถ้าแบบนี้เด็กๆจะเลือกลบตัวลบตัวที่หนึ่งหรือเลือกลบตัวที่สองคะ โจทย์บอกว่า สิบแปด ลบด้วยสี่ ลบด้วยแปด เท่ากับจำนวนใด ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะเลือกเอา สิบแปด ลบด้วยสี่ก่อนหรือลบด้วยแปดก่อนคะ อ่ะใครตรงกับใจครูโอที่ครูโอเลือกลบ สิบแปด ลบด้วยแปดคือมองง่ายยังไงคะ แปด นับต่อให้ถึง สิบแปด ได้ง่ายกว่าการนับจาก สี่ ให้ถึง สิบแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นครูโอเลยเอา สิบแปด ลบด้วยแปด ก่อนนะคะ แปด นับพร้อมต่อจากอ่านับพร้อมกันต่อจาก แปด ให้ถึง สิบแปด ค่ะ แปด ละ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กี่นิ้วคะเด็กๆ สิบ นิ้ว เพราะฉะนั้น สิบแปด ลบด้วยแปด เหลือเท่ากับ สิบ และ สิบ ก็ไปลบด้วยตัวลบตัวที่หนึ่งคือ สี่ ค่ะ สิบ ลบด้วยสี่ เหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ หาได้โดยวิธีไหนนะลูก นับเพิ่มต่อจาก สี่ ให้ถึง สิบ ใช่ไหมคะ สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กี่นิ้วคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่ากับ หก ค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย หลายคนตอบเร็วกว่าครูโออีก ไปดูตัวอย่างถัดไป สิบสอง ลบด้วยสี่ ลบด้วยแปด แบบนี้เด็กๆจะเลือกลบด้วยตัวไหนก่อน ใจตรงกับครูโอไหมนะ ครูโอเลือกลบที่ แปด ก่อน แต่ตัวนี้ครูโอจะใช้ตาราง สิบ ซึ่งมีตัวตั้งคือ สิบสอง เป็นรูปวงกลมสีน้ำเงิน ใช้ยังไง เลือกให้เติมสองจำนวนนี้นะคะ จะเติมยังไงคะ ช่องแรกจะหมายถึงผลลบของ สิบสอง ลบด้วยแปด ค่ะ เราแสดงวิธีการลบโดยการกากบาทเหมือนเดิมจำได้ไหมลูก เพราะฉะนั้น กากบาทออกเท่าไหร่คะ ลบด้วยแปดก็ต้องกากบาทออกไปแปดใช่ไหมลูก อ่า พร้อมกันดูครูโอกาไปด้วยกันนะ ช่วยครูโอนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือวงกลมที่ยังไม่ได้กากบาทเหลือกี่รูปคะ สี่รูปนะคะ ตัวหน้าคือ สี่ ของจำนวนที่เหลือ ส่วน สี่ ตัวหลังคือ สี่ ของตัวลบตัวที่หนึ่งนะคะ สี่คนละความหมายนะลูกนะ แล้ว สี่ ลบด้วยสี่ แสดงการลบยังไง ครูโอจะใช้กากบาทสีเหลืองนะคะ มีอยู่ สี่ ลบด้วยสี่ แสดงว่าเราต้องกาออกเท่าไหร่คะลูก กาออกไปสี่ใช่ไหม พร้อมกันแล้วไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือวงกลมไหมคะ ไม่เหลือโบเบเลย ดังนั้น สี่ ลบด้วยสี่ คำตอบเท่ากับ ศูนย์ค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากๆ เด็กๆตอบก่อนครูโออีก อ่า เราใช้วงกลมในกรอบ สิบ มาเป็นตัวช่วยนะคะ ผ่านตัวอย่างนี้ไปดูตัวอย่างถัดไป ยี่สิบ ลบด้วยสิบ ลบด้วยเก้า เท่ากับจำนวนใด อ่า ครูโอเลือกนับคู่นี้ก่อน แต่ใช้ตาราง สิบ เหมือนเดิมนะคะ มีอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบลบด้วยสิบต้องกาออกไปเท่าไหร่ลูกกาออกไปสิบพร้อมแล้วนะกาก่อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหลืออยู่เท่าไหร่คะเนี่ยเหลืออะไรคะ เท่าไหร่ สิบ สิบตัวหน้าคือผลลบแล้วลบด้วยเก้าคือตัวลบตัวที่สอง สิบลบด้วยเก้าเด็กๆต้องกากบาทไปกี่รูปคะ กาเท่ากับจำนวนตัวลบคือเก้าใช่ไหมคะ อ่าพร้อมกันแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหลือวงกลมที่ยังไม่ได้กากบาทกี่รูปคะ หนึ่งรูปค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นสิบลบด้วยเก้าเหลือคำตอบเท่ากับหนึ่งค่ะ สิบเจ็ดลบด้วยสองลบด้วยเจ็ดเท่ากับจำนวนใดแบบนี้ง่ายมากเด็กๆเลือกลบตัวมากก่อนใช่ไหมคะ ใช้กรอบสิบเหมือนเดิมนะลูกนะตัวตั้งคือสิบเจ็ด กากบาทออกไปเจ็ดก่อนเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลือเท่าไหร่คะลูกเนี่ยเต็มกรอบสิบคือเหลือสิบใช่ไหมคะ สองตัวหลังคือตัวลบตัวที่หนึ่งตรงกลางนะลูกนะสิบคือผลลบของสิบเจ็ดลบด้วยเจ็ดนะคะอ้าวแล้วสิบลบด้วยสองแบบนี้เด็กๆจะต้องกาไอกากบาทวงกลมที่เหลือไปเท่าไหร่คะเนี่ย สองใช่ไหมคะอ้าวหนึ่ง สองเหลืออีกกี่รูปที่ยังไม่ได้กากบาทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะดังนั้นสิบลบด้วยสองมีคำตอบเท่ากับแปดค่ะเด็กๆอ้าวตัวอย่างสุดท้ายหรือเปล่านะ เลือกเหมือนเดิมครูโอใช้สิบหกลบด้วยสามลบด้วยหกเลือกลบที่หกก่อนนะคะ อ่าตัวตั้งคือสิบหกนะคะกากบาทออกไปหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือสิบเห็นไหมครูโอพยายามเลือกลบที่จะให้ตัวตั้งเหลือน้อยลงให้น้อยที่สุดนะคะเหลือสิบลบด้วยสามเติมให้ถูกในสองส่วนนี้นะลูกสำคัญใดๆผลลบจะต้องอยู่หน้าเสมอเรื่องของการลบเพราะตัวหน้าคือตัวตั้งนะคะสิบลบด้วยสามก็ต้องกากบาทออกอีกสามค่ะเด็กๆหนึ่ง สอง สามเหลือกี่รูปที่ยังไม่ได้กาคะ เจ็ดรูปดังนั้นสิบลบด้วยสามมีคำตอบเท่ากับเจ็ดค่ะ การลบจำนวนสามจำนวนเป็นผลสรุปว่าสามารถนำตัวตั้งไม่ว่าจะลบด้วยตัวที่หนึ่งก่อนหรือลบตัวที่สองก่อนแล้วลบตัวลบที่เหลือได้ผลลัพธ์เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะผ่านมาหลายตัวอย่างสองตัวอย่างสองลักษณะของการไม่ว่าจะนับต่อหรือใช้กรอบสิบในการหาคำตอบ มันจะเป็นตัวช่วยให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะคะ สองลักษณะนี้ครูโอทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเขาจับคู่ให้เราแล้ว ส่วนหน้าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเขาจับคู่ลบให้ก่อนแล้ว ตัวลบที่จะง่ายเพื่อการหาคำตอบ ส่วนหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเขายังไม่ได้ จับคู่การลบเด็กๆเลือกลบตัวไหนก่อนครูโอไม่ได้ฟิกนะในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเด็กๆจะเลือกลบตัวลบตัวที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยไปลบตัวที่สอง หรือเลือกลบตัวลบตัวที่สองก่อนแล้วค่อยไปลบตัวลบตัวที่หนึ่ง แต่สำคัญใดๆเด็กๆแสดงการลบโดยการ กากบาทอยู่บนวงกลมนี้ด้วยนะลูกนะแสดงการลบให้ถูกนะคะ และใบงานเพิ่มเติม มีใบงานเดียวค่ะเด็กๆเรื่องการลบจำนวนสามจำนวนหน้าเดียวมากหน้าที่เป็นม้าน้ำตัวนี้นะคะ อ่าเด็กๆทำให้ถูกต้องง่ายมากค่ะลูกๆครูโอเก่งทุกคนอยู่แล้ว อย่าลืมถ่าย ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปตอนเด็กๆทำงานถ่ายรูปผลงานมาส่งให้ครูโอได้ตรวจได้ชื่นใจด้วยนะคะจบแล้วคลิปนี้เรื่องของการลบจำนวนสามจำนวนพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เลยวันนี้ครูโอขอตัวลาไปก่อนสู้ๆนะคะเด็กๆพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย